อยู่ท่าที่2นะครับเป็น Flat Bench Press นะครับ Flat Bench Press จะมีทั้งหมด3ท่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้อุปกรณ์นี้กันนะครับ ท่าแรกนะครับ เราจะจับ ตัวปุ่มนะครับปุ๊บก็ดันตรงนี้ได้เลยเป็นทั้งแนวเฉียงนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะครับ ท่าแรกนะครับเป็น shoulder press นะครับเราจะปรับกรอบเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็หลังชิดนะครับ จับได้เลยครับผม แล้วก็ หลังชิด ขึ้นได้เลยครับ แล้วก็ตั้ง1วินะครับค่อยๆขึ้นลงนะครับ ทั้งหมดนะครับ12ทีนะครับ4เซตนะครับ ข้อควรระวังนะครับอย่าเล่นน้ำหนักมากเกินไปนะครับ เพราะว่าน้ำหนักอาจจะโหลดไปที่ไหล่ได้แล้วก็ทำให้ไหล่ฉีกหรือบาดเจ็บได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเล่นนะครับ จะได้ส่วนไหล่นะครับ ต่อไปท่าที่2นะครับจะเป็น incline press นะครับ ส่วนนี้จะได้ส่วนอกนะครับ ท่าในเริ่มแรกนะครับ หลังชิดนะครับ แล้วก็ยกขึ้นได้เลย ปึ๊บ อันนี้เล่นทั้งหมดนะครับ10ทีที4เซตนะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังนะครับ อย่าเล่นน้ำหนักมากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้กล้ามเนื้ออกฉีกได้นะครับ ต่อไปนะครับท่าที่3นะครับ จะเป็น chest press นะครับ ส่วนนี้จะได้ส่วนอกเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้จะได้ส่วนอกเน้นๆเลย มานะครับปรับออกไปแนวนอนนะครับ นอนล่างลงไปเลยนะครับ ปรับแขนให้พอดีนะครับ เทียบให้กับส่วนอกเรานะครับ กระดาษขึ้นนะครับ เล่นทั้งหมดนะครับ14ทีนะครับ4เซตได้เลย ข้อควรระวังนะครับ อย่าเล่นน้ำหนักมากเกินไปนะครับ